ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้ก็ปลดล็อก ความตึงกันนะคะ เราจะฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะเคลื่อนไหวไปตามลมหายใจ แล้วก็มีการทายท่านะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อได้คลายตัวอย่างเต็มที่นะคะ จะได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อในทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ
หายใจเข้าพนมมือขึ้นหาเพดาน กดเท้าสองข้างให้แน่นนะคะผลักสะโพกไปทางด้านซ้าย ตัวไม่คว่ำลงนะ กลับมาตรงกลางค่ะดึงไปทางขวาค่ะ ไม่คว่ำหน้าอกลงนะเกร็งหน้าท้องไว้กดเท้าให้แน่นค่ะยืดอกไว้ กลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้า หายใจออกลดมือลงระวางที่สะโพกค่ะ แล้วพับตัวลง ใครได้ลดมือลงค่ะ ใครไม่ถึงแตะที่หน้าแข้งได้ค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกพับตัวก้มลง ใครขาตึงงอเข่าได้นะคะให้หน้าท้อง ใกล้กับหน้าขาได้มากที่สุดนะ ค่อยๆยกตัวขึ้นมาช้าๆค่ะหลังตรงค่ะหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ค่อยๆยกโก่งหลังขึ้นค่ะยกลำตัวขึ้นค่ะ ก้าวขาขวาไปด้านหลังเยื้องไปทางซ้ายค่ะ ทั้งสองเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าค่ะ เอามือผลักสะโพกขวาไปทางซ้าย วาดแขนสองข้างขึ้น มือซ้ายจับข้อมือขวาดึงยืดขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกงอเข่าซ้ายแล้วเอียงตัวไปทางขวาค่ะ หายใจออกงอเข่าลงมาแล้วดันสะโพกไปทางขวาค่ะเส้นข้างขาขวาได้ทำงานนะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกไปอีกครั้งค่ะย่อเข่าให้ลึกที่สุด หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆไม่คว่ำหน้าอกนะ กดเท้าแน่นๆนะทรงตัวให้ดีนะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกลดมือลง ที่ข้อต่อสะโพกแล้วพับตัวลงพับแต่แกนกลางลำตัวนะคะ คลายมือออกคลายมือถึงพื้นแตะพื้นค่ะ ใครมีบล็อกเอาบล็อกมาลองมือได้นะ หายใจเข้า ใครไหวพับตัวลงอีกค่ะ มือจับข้อเท้า จะรู้สึกตึงที่สะโพกนะสองข้างนะ พยายามกด หน้าอกให้ใกล้กับ ต้นขาให้ได้มากที่สุดนะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นพางค่ะ หายใจออกเอามือวางที่เอว ค่อยๆยกตัวขึ้นมาช้าๆค่ะ ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าซ้ายค่ะแล้วก้าวขาขวากลับมาตรงกลางค่ะสลับข้างนะคะเท้าซ้ายไปด้านหลังแล้วเยื้องไปทางด้านหลังค่ะ เท้าชี้ตรงไปด้านหน้าค่ะดันสะโพกขวาไปด้านหลังค่ะ สะโพกขวาไปด้านหลังสะโพกซ้ายไปด้านหน้าค่ะ ให้สะดือชี้ตรงไปด้านหน้านะ ชูแขนขึ้นค่ะมือขวาดึงข้อมือซ้ายยืดขึ้นค่ะหายใจเข้า หายใจออกงอเข่าขวาแล้วดันสะโพกไปทางซ้ายค่ะ หายใจเข้ายืดกลับมาตรงกลางค่ะหายใจออกงอเข่า งอให้เยอะที่สุดเท่าที่ได้ แล้วดันที่สะโพก ซ้ายให้ตึงค่ะดันเอนลำตัวไปทางขวาเมื่อกี้ค่ะทำผิดข้างขออภัย หายใจเข้าหายใจออก กลับตรงกลาง ใครไหว ย่อ ขาขวาเยอะๆแล้วเอนลำตัวไปทางด้าน ขวาค่ะ ยืดเส้น ยืดเส้นด้านซ้ายนะหายใจเข้าหายใจออกลดมือลงที่เอวค่ะแล้วค่อยๆพับตัวลงไปด้านหน้าพับตะแกนกลางลำตัวนะยืดหลังตรงไว้นะ ลดมือลงถึงตรงไหนวางตรงนั้นค่ะ ไม่กดที่ข้อเข่านะเกร็งหน้าท้องไว้ ได้แตะพื้นไว้ค่ะลงเท่าที่ได้ค่ะ หายใจเข้ายืดหลังไว้ หายใจออกพับตัวลง ตำแหน่งท้องนะพับลำตัวหาหน้าขาให้ได้มากที่สุด สังเกตความรู้สึกของร่างกายใครจะวางที่ข้อเท้า ข้อเท้าซ้ายได้ช่วยได้พับลำตัวให้เข้าใกล้หน้าขาได้มากที่สุด ยกตัวกลับมาครึ่งทางหายใจเข้า เกร็งหน้าท้องค่ะเอามือวางไว้ที่เอวหายใจออก หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกค่อยๆคลายเอาเท้ากลับมาคู่กันค่ะ ผ่อนคลาย ไปหน้าเสื่อนิดนึง นิ้วโป้งเท้าชิดกัน แยกเท้าห่างออกจากกันนิดนึง แต่เอานิ้วโป้งเท้าชิดกันนะแยกส้นเท้าออกจากกันนิดนึง งอเข่ายกสะโพกไปด้านหลังค่ะชูมือขึ้น เป็นท่าเก้าอี้นะคะกดก้นกบลงไปไม่กระดกก้นนะก้นไม่งอน หายใจออกพับตัวก้มลงใครได้มือวางที่พื้นข้างเท้าค่ะ ใครมีบล็อกเอาบล็อกมาลองก็ได้นะคะใช้ option ที่ตัวเองไหวนะ ไม่มีอะไรเลยงอเข่าช่วยได้ เอาหน้าท้องติดหน้าขาไว้ก็ได้นะคะใครไม่มีบล็อก ขอให้มือติดพื้นได้นะ ผ่อนคลายสบายๆอันนี้ option แรก option สองนี้เหยียดขาให้ตรงนะ ก้าวขาซ้ายไปด้านหลังไกลๆค่ะ วางเข่าซ้ายราบหลังเท้าลงค่ะ เช็คดูให้เข่าข้อเท้าตรงกันนะเกร็งหน้าท้องไว้ค่ะยกแขนสองข้างขึ้นค่ะแขนอยู่ข้างหูหายใจเข้า หายใจออกยกตัวขึ้น หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้าแล้วกดสะโพกลงหาพื้น เขมวท้อง ดันก้นกบไปด้านหน้ากดส้นเท้าขวากดเข่าซ้ายแล้วดึงเข้ามาหากัน เข่าซ้ายเราไม่ใช้น้ำหนักลงที่เข่าซ้ายเยอะนะใช้หลังเท้าในการรับน้ำหนักแทนนะ รู้สึกยืดที่หน้าสะโพกซ้ายค่ะ หายใจเข้าลดแขนไปด้านหน้า หายใจออกวาดแขนขวาไปทางด้านหลังค่ะ งอศอกซ้ายขัดด้านนอกเข่าขวาไว้ค่ะเอามือขวามาประกบเข่ามาประกบ กับมือซ้าย มือขวาดันมือ ซ้ายส่งแรงบิดค่ะ ให้นิ้วโป้งเรามาอยู่กึ่งกลางหน้าอกค่ะ มองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลังค่ะ กลับมาด้านหน้าค่ะ ชูแขนหายใจเข้า หายใจออกลดมือลงวางข้อเท้าค่ะจิกนิ้วเท้าด้านหลังค่ะลอยเข่าซ้ายค่ะยืดขาซ้ายให้ตึงค่ะ มือซ้ายกดให้แน่น หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆเปิดอกขวายกแขนขวาขึ้นค่ะ ให้แขนสองข้างต่อเป็นแนวเส้นตรงนะขาซ้ายแอคทีฟเข่าตึง ส่งความรู้สึกไป เหมือนเราจะหนีบต้นขาเข้าหากันนะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว วาดแขนขวาไว้ด้านหน้าคว่ำหัวไหล่ขวาลงวางมือขวาไว้ด้านในเท้าขวาค่ะ วางต้นเท้าซ้ายเข้ามาด้านใน เอาหัวไหล่ขวากับเข่าขวาดันค่ะ แล้วชูมือซ้ายขึ้นค่ะหายใจเข้า กดเท้าซ้ายให้แน่นๆนะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆขาสั่นๆหน่อยนะ เปิดซี่โครงซ้ายไว้ค่ะ ค่อยๆลดมือซ้ายลง เดินมือมาตรงกลางค่ะ ขออนุญาตหมุนเท้าขวานะ หันสะโพกให้ดูหน่อยนะหายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกพับตัวลง ใครตึงมากแล้วก็อยู่ที่เดิมค่ะ ใครมีบล็อกเอาบล็อกมาลองมือได้นะ ใครใกล้ถึงแต่ไม่ถึงก็ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยขยงมือไว้ได้นะใครไหวเอาศีรษะตั้งลงที่พื้นได้เลย ใครเอาศีรษะวางพื้นได้ให้เดินมือไปด้านหลังค่ะ ระวังล้มนะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ทรงตัวให้มั่นคงนะกดเท้าแน่นๆนะ ระวังล้มนะท่านี้นะ ค่อยๆเดินมือกลับมาใต้หัวไหล่ค่ะ ยกตัวขึ้นมาค่ะหายใจเข้า ขาชิดติดกัน หายใจเข้า หายใจเข้ายืดไปได้ ยกลำตัวขึ้นก้าวเท้าขวาไปไกลๆวางเข่าวางรากหลังเท้าค่ะ กดเท้าให้แน่น ชูแขนขึ้นข้างหูค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยกแขนขึ้น หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกดันสะโพกไปด้านหน้าแล้วกดลงมาหาพื้น กดส้นเท้าซ้ายกดหลังเท้าขวาดึงเข้ามาหากันนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้านวดแขนไปด้านหน้า หายใจออกวาดแขนซ้ายไปทางซ้ายค่ะ ซ้ายขวาซ้าย วาดแขนขวาขัดเข่าซ้าย แล้วประกบมือ ดันบิดอกซ้ายขึ้นหาเพดาน ตามองข้ามซ้ายศอกซ้ายด้านหลังค่ะ ค่อยๆกลับมาด้านหน้าค่ะชูมือขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกวางมือข้อเท้าค่ะ ฉีกเท้าด้านหลังยกขาขวายืดเข่าให้ตึง กดมือขวาให้แน่น ยกมือซ้ายเปิดอกซ้ายขึ้นค่ะหายใจเข้าให้มือสองข้างขนานกันเลยนะ หายใจออกผ่อนคลายขาสั่นๆหน่อยนะ เปิดอกซ้ายไว้ขาขวาตึง คว่ำไหล่ซ้ายลงมา วาดแขนไปด้านหน้าหายใจเข้า หายใจออกวางมือซ้ายด้านในเข่าซ้ายค่ะหมุนเท้าขวา ระวางส้นเท้าไว้ด้านใน ต้นแขนซ้ายกับเข่าซ้ายตั้งกันแล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน หายใจเข้า หายใจออกลึกๆยาวๆสั่นหน่อยนะทุกคนยังอยู่กับใจไหมเอ่ย ค่อยๆวางมือขวาลง เดิน มือมาทางขวายืดขาซ้ายออก ขออภัยหันสะโพกให้อีกแล้วนะชี้เท้า ไปด้านหน้า หายใจเข้ายืดหลัง ใครไหวเดินมือเข้าหา สะโพกนะ แล้วค่อยๆวางศีรษะปักลงพื้น กดหน้าท้องให้ติดหน้าขาให้ได้มากที่สุดนะดึงมือมาใต้หัวไหล่หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆ เดินมือไปทางขวา ก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้าย โน้มลำตัวไปด้านหน้าสู่ท่าแพลง เข่าคางวางพื้น สไลด์ตัวขึ้นลาบหลังเท้าลงเป็นอัพด็อก แล้ว ยกสะโพกนั่งลงทับส้นเท้าสู่ท่าชายโพสค่ะ ค้างไว้สัก 3-5 รอบลมหายใจนะคะ slow down ก่อนเริ่มฝึกนะ ส้นเท้า นิ้วโป้งทั้งสอง นิ้วโป้งเท้าทั้งสองติดประกบกันอยู่นะ แต่ว่า ส้นเท้าแบะออกเล็กน้อยได้นะคะ หัวเข่าแบะออกนะคะ วางหน้าอกลง ให้ใกล้กับพื้นให้ได้มากที่สุด แขนส่งไปด้านหน้าให้ได้ลึกที่สุดค่ะ แล้วค่อยๆเดินมือยกมือกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา
เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าโยคะช่วยปลดล็อกความตึงในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ